แสงไฟสว่างไสวพุ่งออกมาจากท้ายจรวดวิจัยขนาดเล็กผลงานของทีมอาจารย์นักศึกษา มหาวิทยาลัยฝงเจี่ยไต้หวัน ยี่สิบสาม คน รับหน้าที่โครงการวิจัยพัฒนาจรวดวิจัยขนาดเล็กของศูนย์อวกาศแห่งชาติสาธารณรัฐจีน ใช้เวลาในการทดลองยิงจรวดครั้งที่สอง จึงประสบความสำเร็จเมื่อเช้ามืดของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับตัวเลขระบุท่อส่งจรวดใช้เวลาเผาผลาญ สิบสอง วินาที ใช้เวลาในการทะยานสู่ท้องฟ้า เจ็ดสิบห้า วินาที มีความสูงประมาณ หกจุดสี่ กิโลเมตร ซึ่งก็เป็นไปตามเป้าหมายที่ได้มีวางเอาไว้นะครับ อูปัวจิน นักศึกษาปริญญาโทปีสอง คณะอวกาศวิทยาของมหาวิทยาลัยฝงเจียบอกว่า ความเหน็ดเหนื่อยทั้งปีนั้นออกดอกผลแล้วดีใจแทนเพื่อนๆด้วย ประสบความสำเร็จหลังใช้เวลาแก้ไขไม่นานนัก แต่ต้องใช้เวลาทดลองสองครั้งกว่าจะสำเร็จได้
这一年来的辛苦都有成就了，都有成果了，所以
ต้องเปลี่ยนการออกแบบและวัสดุให้ดีขึ้น นอกจากนี้วัสดุควบคุมบางอย่างก็หายาก
也替大家很开心。
จึงต้องใช้เวลามากหน่อย อาจารย์เย่ชินเหลียง หัวหน้าทีมนั้นบอกว่าเราต้องเปลี่ยนทั้งการออกแบบปากท่อไอพ่นและระบบควบคุมวาล์วทั้งหมด จึงต้องใช้เวลาแล้วก็ลงแรงมากเป็นพิเศษครับ
从喷注口的设计
วันก่อนนั้นต้องทดลองสองครั้งพ่นไฟเชื้อเพลิงออกมา
到整个控制阀门的这个重新的安装，花了蛮多的时间跟功夫。
แต่ยิงขึ้นท้องฟ้าไม่ได้ ทีมวิจัยพบว่าปัญหาอยู่ที่ตำแหน่งติดตั้งท่อชนวนต่ำเกินไป และกำลังไฟฟ้าที่คอนโซลก็ไม่พอ ทำให้พอท่อชนวนจุดติด แต่ก็ไม่สามารถพุ่งขึ้นสู่อากาศได้ แต่ทีมวิจัยนั้นก็ไม่ย่อท้อครับ เมื่อปรับปรุงให้เข้าที่แล้ว ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จสามารถยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ กฤษณัย แสประภาสรายงาน